ตอนนี้ก็มาช้อปปิ้งต่อนะคะ สาวจัน ไป ไปกันต่อค่ะ อือฮึ มี ไปทางไหน <laughs> เยอะแยะเลย ของ ทุกคนก็ปิดปากนะ ในยุคนี้ อาจจะพูดจาไม่รู้เรื่องนะ เดินขยเยกขยเยกแล้วค่ะ รอคิวค่ะ รอคิว จันมาก็อยู่ใน ในคนแก่ นี่ รอเข้าคิว ปิดปากกันให้เรียบร้อย จะมาได้อะไร จะมาได้ครอแดดกับมะเขือเทศแล้วก็มะนาว วันนี้ ทุกคนก็ยังปิดปากกันอยู่นะ แต่ก็จะมีมาร์คให้ยืนค่ะ ไม่ให้ยืน ไม่ให้ยืนใกล้กัน ไม่ให้ยืนใกล้กัน ปกติก็ยืนประมาณนี้อยู่แล้วแหละ จนมาก็ยังเดินขยกขยกอยู่นะคะ เจ็บขา <laughs> ปิดปากคุยดีกว่า ปิดปากคุย เปิดปากคุยดีกว่า หายใจไม่ออกแล้วค่ะท่าน ก็มาซื้อกับข้าวเย็นนะ หลังจากได้ส่งน้ำพริกอะไรเรียบร้อยแล้วให้เพื่อนๆนะ ก็มาอัดวิดีโอต่อ เพื่อนๆถามว่า สาวจันเอาแรงที่ไหนทำงาน ถ้าเรามีแรงบันดาลใจ ถ้าเราอยากมีอยากได้นะ พี่น้องคะ เราก็ต้องทำได้ค่ะ ทุกอย่างทุกคนทำได้หมดค่ะ แต่ที่ทุกคนคิดว่าทำไมฉันทำไม่ได้ เพราะว่าทุกคนเลือกเอาว่า อยากทำเหมือนชาวบ้านเขาไง ต้องทำด้วยตัวเอง ต้องทำแบบตัวเอง อืม ก็ได้ อย่าไปมองชาวบ้านเขา ว่าจะต้องทำยังไงให้ได้ ทุกคนก็นะ อย่างว่าอยากจะได้แบบคนอื่นเขา จงพอใจในแบบเราดีกว่า มันจะสบายใจ นั่นแหละค่ะ ลองทำแบบตัวเรา มันจะได้ได้สบายใจ เราไม่ต้องไปเลียนแบบใคร ถ้าเลียนแบบคนอื่นน่ะ มันไม่สบายใจ เพราะว่ายังไงเราก็ทำ อ่า ไม่ได้เหมือนเขา คนอื่นก็มองว่า เขาทำไม่ได้เหมือนตัวเองเหมือนกันแหละ อืม เพราะว่าคำทำใน ทำไม่ได้ไม่ได้อะ มัน มันติดนั่นมา มันติดคำพูดตัวเอง มันก็เลยบั่นทอนชีวิตตัวเอง เออ นั่นแหละ ดูสิว่าจะมาซื้ออะไร แค่นี้วันนี้ เอาแค่นี้วันนี้ ไม่มีอะไร <laughs> จะมาก็กดผิดไปแล้วเมื่อกี้ มาต่อค่ะ ถ้าจะปิดจมูกก็ พูดไม่ได้อีกแหละ ได้ยินไหมถ้าปิด ได้ยินเนาะ <laughs> เออ มาช่องนี้มันเร็วไง ถ้าเราไม่เอาถึงสิบห้าเหรียญน่ะ เออ สิบห้า ไอเทม สิบห้าอย่างน่ะ อืม ก็รอคิว เนี่ยรอคิวจ่ายเงินทุกคนก็ปิดปากนะ จ่ายเงินก่อน ไปค่ะ อันนี้ก็เป็น เนาะ จะไม่ให้ดู เอาเกิด อ่ะ twenty yeah โอเค มาดูนะจะมาจ่ายเท่าไหร่ อ้าว ไม่ให้ดูอีก ตังไว้ดีกว่า อือฮึ Thank you อืม ป้าป้า Right? You remember me? อ่านี่นะจำไม่ได้เหรอ Cannot remember me ฮะ
You look different now.
Right.
You look old now.
Oh no ป้าป้าโอเคไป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  <laughs> จำกันผิด <laughs> เขาบอกว่าเขาแก่ไป เขาบอกว่า <laughs> สาวจันดูแตกต่างก็สาวจันสวยสิ <laughs> เนาะเออ ไป เป็นคนเขมรแกเป็นคนเขมรทุกคนก็หลั่งไหลกัน ไปป้าป้าไปบ้านไปบ้าน
Are you call back to
ไปบ้านไปบ้าน
How you
ฮะ
Thailand with uh, Thailand that you call?
เออ It's same same. Everyone cannot go home. Stuck for fourteen day. <laughs> เออไป My yeah, good. I think my husband still buy donut from you every Sunday. Oh, sorry, ma'am. <laughs> ปิดปากก็คุยกันไม่รู้เรื่อง <laughs> โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่พี่น้องค่ะ ตกเย็นมาสามีก็ทำกับข้าวต่อนะคะ Rice roni กำลังหาอะไรทำจนมาก็จะไปย่างไก่ แล้วก็นี่มี crawdad crawfish ด้วยดู
Some people call them mud bugs.
Mud bug ดูการตวงนะคะ การตวง <laughs> เดี๋ยวจะมาจะไป จะไปในดูสวน ไปติดแก๊สโมโจ้กำลังดูกระรอก จะไปดูด้วยเหรอเอามา เนี่ย ไม่ใช่ผักนะ แต่อันนี้กินได้ อันนี้กินได้ อันนี้กินได้ ปลูกให้มันเป็นสีเขียวหลังบ้าน นะคะอันนี้ก็สตาร์ทแก๊สแล้วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวย่างไก่ค่ะ เดี๋ยวมาดูสวนเราก่อน เมื่อวานรดน้ำต้นไม้แล้ว สดชื่นแล้ว อันนี้เป็นวีดเอาออกซะ อืม อันนี้เขาจะขึ้นแล้วนะ มีมีลูกแล้วนี่ ต้นพริก ไม่ไปถึงไหนแล้วต้นพริกเรา ต้นมะละกอจะได้กินลูกไหมมะละกอ มะ <laughs> ละกอพันเตี้ย นี่คือกระถิน เดี๋ยว มันจะ นี่ มันแก่แล้วมันกินไม่ทัน มัวแต่ไปกินบ้านของของชาวบ้านเขา <laughs> นี่ก็ขึ้นมาแล้วนะคะพริกขึ้นมาแล้ว อืม นี่ก็ขึ้นมาแล้วพริกอันเดิมต้นเดิม ต้นเดิม นี่ก็ จะถอนออกละ ใบสาระแหน่ทำไมมันหดอย่างนี้ล่ะลูก หอมมาก อืม ดึงมาดูเขาบ้าง บางทีจันมาก็ร้องเพลงให้เขาฟังนะ อันนี้ดึงออกซะไหม อืม อืม ดึงออกซะ หอมหอม อืม ต้นมะกอ ต้นตะไคร้หอมค่ะ พริกต้นนึงก็อยู่แถวนี้ เนี่ย สวนครัวของจันมา เอ้ย ดึงวัชพืชมันออกบ้าง บางทีถ้าดึงออกเยอะมันก็ร้อนไง อืม โอเค ไปต่อไปย่างไก่